สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TIPKESORN นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะแม่หมอก็จะมาทำแรนดอมความรักค่ะ คนที่กำลังคิดถึงคุณมากๆเลยในตอนนี้ไปดูกันว่าคนคนนั้นนะคะ ใช่คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ และก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะแม่หมอขอนำเสนอนะคะ น้ำหอมกลิ่นใหม่ในช่องของแม่หมอค่ะ เป็นความหอมของดอกไม้นะคะมิสฟอร่าสามสาวดอกไม้ของแม่หมอนั่นเองค่ะ ความหอม เหมือนคุณอยู่ในสวนดอกไม้นะคะ แต่ก็มีความต่างกันนะคะในเรื่องของกลิ่นสามสาวนี้ ใครที่ชื่นชอบความหอมแบบภาพรวมนะ แบบ เหมือนคุณอยู่ในสวนดอกไม้ หอมอ่อนโยน หอมละมุน หอมหรูหอมแพงนะคะ หอมติดทนนาน หอมอ่อนๆ ความหอมนี้จะช่วยทำให้คุณมีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลจริงๆนะ ทั้งสามสาวเลยค่ะ ใครที่สนใจก็แม่หมอจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ ขนาด 30 ml นะคะ ราคาขวดละ 599 บาท ถ้าคุณจัดทั้งเซตเลยเนี่ย ก็จะเหลือแค่ขวดละ 500 นะคะ จัดส่งฟรีค่ะ ส่วนใครที่งบน้อยแล้วก็อยากจะทดลองนะคะ ก็มีขนาด 10 ml นะคะ ราคาเพียงขวดละ 199 บาท 3 ขวดขึ้นไปก็ส่งฟรีเช่นกันค่ะ ลองดูนะคะ ลองดูนะ ใครที่ชื่นชอบความหอมแบบอ่อนโยน ละมุน หอมหวานนะคะ ก็จัดไปมิสฟอร่าของแม่หมอค่ะนะทักทายไปที่แอดมินได้เลยนะคะ วันนี้ขอใช้กลิ่น Number One นะคะ ในการ ส่งพลังงานถึงใครบางคน ที่กำลังคิดถึงคุณนะ หอมมากเลยนะคะ หอมแบบ คือแม่หมอรับประกันเลยนะคะ ว่าคุณจะต้องแบบ ประทับใจแน่นอนค่ะ เป็นกลิ่นที่แบบ ออกใหม่เลยนะ อ่ะไปดูกันนะคะ คนที่ กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขา เขาคือใคร คนที่กำลังคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ ธาตุไฟนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คงจะคิดถึงจริงๆแหละนะ นั่ง เหงาเลยเนี่ย เศร้าเลยนะคะ ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนนะคะ 1ถ้วย แล้วก็จะเป็น3เหรียญ ธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกร 9ไม้เท้านะคะ ธาตุไฟนี่แหละ ธาตุไฟก็มาแรงนะ ธาตุไฟ ขาดธาตุลมเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณคือชาวธาตุลมที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ถึงแม้ว่า Energy ยังไม่ได้ใช่ธาตุลม แต่เราไปดูกันว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพลังงานตรงเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยนะตัวตนของเขา ก็เป็นเขาเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากนะ เราดูจากพลังงานของเขา 5 ใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีช่วงเวลาที่มีทั้งความมั่นใจแล้วก็ลังเลนะปนกันไปค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านการต่อสู้หรือพิสูจน์ตัวเองมา มากๆ แต่ก็ยังมีบางสิ่งนะคะ ในใจที่ค้างคาหรือไม่พอใจกับสิ่งที่ เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยอย่างแท้จริง อาจจะเป็นไปได้นะว่าขาดนะคะ ขาดคุณ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบพอใจอย่างแท้จริงนะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ มีพลังงานของความสำเร็จ การยอมรับ คนคนนี้เคยมีช่วงนะคะที่โดดเด่นได้รับคำชม หรือมีคนมองว่าเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่เป็นคนที่ในใจเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันพอ เหมือนกับเป็นคนที่ชนะแล้ว แต่ก็ยังรู้สึก ไม่ชนะเต็มที่ หรือยังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงนะคะ มีความเบื่อหน่าย หรือรู้สึกอิ่มตัวทางอารมณ์ เหมือนคนที่อยู่ในช่วงเหมือนกับทบทวนชีวิต แล้วก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆดีไหม แม้โอกาสดีจะอยู่ตรงหน้าแต่ก็ยังลังเล เพราะในใจอาจยังติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ หรือความรู้สึกที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ ถ้าคุณคบกับเขาคนนี้อยู่เนี่ย คุณก็คงจะรู้ถึงพลังงานของเขาตรงจุดนี้เนี่ยได้อย่างแท้จริงนะคะ คือลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนไหวนะคะ หัวใจที่พร้อมจะรัก แต่ก็มีพลังของการเริ่มต้นใหม่ทางอารมณ์อยู่นะ คือต้องบอกว่า คนนี้เป็นคนที่ถ้าได้เปิดใจนะ จะมีพลังความรักและความเมตตาออกมาเนี่ย จนคุณเองก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของความอ่อนโยนนะคะ ที่เขามอบให้กับคุณ ที่เขาพยายามที่จะทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าบางทีในใจเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ติดค้าง หรืออะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดใจอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ความอ่อนโยนที่คุณสัมผัสได้เนี่ย ต้องมีแน่นอนนะคะ ที่คุณสามารถสัมผัสได้ เป็นคนที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี มีทักษะเฉพาะทางนะคะ และพร้อมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พลังงานนี้บอกว่าเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้แล้วก็ลงมือทำจริงๆ เป็นคนที่ชอบไปเห็นผลลัพธ์ที่เกิดจากความพยายาม เป็นพลังงานของนักสู้นะ คนที่แม้จะเหนื่อยมากแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาระมัดระวังนะคะในการเปิดใจ เพราะเคยเจ็บหรือผิดหวังมาก่อน เป็นพลังงานของคนที่ระวังแต่ก็ไม่ถอย สรุปภาพรวมเนี่ยคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจภายนอกแต่มีความอ่อนไหวภายใน เขาเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้นะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชอบพัฒนาตัวเอง แต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่เข้าใจตัวเองนัก หัวใจของเขายังคงต้องการโอกาสใหม่ๆ ทางอารมณ์ที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าแรงบันดาลใจในชีวิตนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าพลังงานที่แม่หมอพูดไปทั้งหมดนี้ เหมือนคนที่อยู่ในใจของคุณเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้ ไปดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ The Magician นะคะ หนึ่งดาบ ความรู้สึกของเขา สามไม้เท้าค่ะ เก้าดาบ แล้วก็สามดาบ เขากลัวความเจ็บปวด หรือเปล่านะคะ หรือว่ากลัวว่าจะไม่สมหวังรักกับคุณไหม คือดูจากตรงนี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีความรู้สึกแรงกล้า แต่ว่าซับซ้อนนะ แล้วก็เต็มไปด้วยการควบคุมอารมณ์ภายในนะ เป็นคนที่รักนะ คือต้องบอกว่าเขารักคุณนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่พยายามไม่แสดงออกถึงความรู้สึกนั้นออกมานะคะ นะ ก็แปลกนะ ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ รักแต่ไม่แสดงออก สนใจนะคะ เป็นคนที่สนใจในตัวของคุณมากๆ แต่ก็ไม่ค่อยแสดงออก อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาเหมือนกันนะ การที่เขาเป็นคนแบบนี้นะคะ คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ มีพลังนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่า คุณน่ะดึงดูดเขาอย่างมหาศาล เหมือนแรงดึงดูดที่เขาควบคุมไม่ได้ แต่เขาก็พยายามจะเป็นฝ่ายควบคุมนะ ใช้สติและเหตุผลปกป้องความรู้สึกที่แท้จริงนะ ก็เป็นคนที่แปลกเหมือนกันนะคนนี้นะ เนื่องจากตัวตนของเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ ก็คือหนึ่งดาบเนี่ยก็บ่งบอกในเรื่องของความตระหนักรู้ เขาเริ่มเข้าใจหรือเห็นความจริงบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณแหละ เป็นความรู้สึกที่ชัดเจนว่าคุณคือคนที่สำคัญและอยากจะเริ่มต้นหรือสื่อสารบางอย่างให้คุณได้รู้ถึงความชัดเจนในใจของเขานะคะ เป็นพลังของการมองไปข้างหน้า แล้วก็มีความหวัง เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากเดิน ไปด้วยในอนาคต แล้วก็ระยะยาวนะคะ อยากให้มีความสัมพันธ์เนี้ยอยากที่จะพัฒนาในระยะยาว แม้แต่ตอนนี้นะคะ อาจจะยังมีระยะห่างแต่ในใจของเขาเนี่ยมีความคาดหวังแล้วก็รอคอยอย่างมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็น energy ที่ดีเลยแหละนะ อย่างไพ่ใบนี้แสดงถึงความคิดถึง นะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆ ความกังวลและความกลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วยนะ เขาคิดถึงคุณมาก แต่บางครั้งก็ทรมานใจและกลัวว่าคุณจะไม่รู้หรือไม่ตอบสนองความรู้สึกนั้น คุณจะรู้หรือเปล่าเนาะว่าเขากำลังคิดถึงคุณมากมายขนาดนี้นะคะ ความรู้สึกที่บาดลึกเขาอาจจะรู้สึกเจ็บจากอดีตนะ หรือจากสถานการณ์กับคุณก็ได้นะ แต่ต้องบอกว่า คือไพ่ใบนี้มันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะมีผลต่อหัวใจเขามากนะ มากแค่ไหนถึงขั้นที่เจ็บปวด แล้วก็ ย้ำให้เขาได้เห็นคุณค่าของความรู้สึกนี้ หมายความว่าถ้าเขาคิดว่า วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย เขาจะเจ็บปวดแบบไหน คุณเคยจินตนาการถึงใครบางคนไหมคะว่าจู่ๆจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์ของความทุกข์ใจหรือว่า เสียใจเกิดขึ้น แต่บางทีถ้าหากว่าคุณเนี่ยนึกถึงใครมากๆนะคะ หรือคิดถึงใครมากๆเนี่ย แล้วคุณกำลังจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งคุณสูญเสียเขาไปเนี่ย คุณจะเจ็บปวดแค่ไหน นั่นแหละค่ะ คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ถ้าวันหนึ่งเขาสูญเสียคุณไปเนี่ยนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะเป็นยังไง เขาจะเจ็บปวดแค่ไหน คนนี้เป็นคนที่ The Magician เนี่ยเป็นคนที่มีความลึกลับนะ คือนึกภาพออกไหม บางคนเนี่ยถ้าจะรักใครสักคนหนึ่งคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี้ย นะ จะอาจจะแบบจินตนาการถึงความรู้สึกที่รัก หรือความรู้สึกแบบโลกเป็นสีชมพู แต่คนคนนี้ นะ เป็นคนที่แบบ คือเหมือนกับจินตนาการ อาจจะจินตนาการค่อนข้างในเชิงลบเหมือนกับจะทดสอบใจตัวเองว่าจะรับกับมันได้ไหม นะ ถ้าต้องไม่มีคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปดูกันต่อว่า ณ ตอนนี้เลยเนี่ยนะคะ เขาอะสาเหตุที่เขาคิดถึงคุณมากๆเลยเนี่ย เพราะอะไร ณ ตอนนี้เลยนะ สาเหตุที่เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เพราะอะไร สาเหตุที่เขาคิดถึงคุณมากๆเลยเพราะอะไรคะ Temperance มี energy ของราศีธนูนะคนนี้นะคะ ราศีกุมค่ะ Seven of Cups Judgment แล้วก็ The Sun ข้อความจากเขานะคะ ถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คือข้อความจากใจของคนคนนี้ยังรู้สึก ถึงคุณเนี่ยไม่จางเลยนะ แม้เวลาเนี่ยจะผ่านไปนะคะ ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าคนที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวแม่หมออาจจะต้องเปิดขยายนิดนึงนะว่าตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่สัมผัสได้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันมานานแล้ว ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างเงียบไปนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสถานการณ์ของคุณและเขานะคะ ข้อความตรงนี้บ่งบอกว่า ตัวของคุณเอง ยังคงเป็นแสงสว่างของเขาเสมอนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณคือแรงบันดาลใจของเขา แม้แต่ตอนนี้ นะ จะมีระยะห่างหรือไม่มีการพูดคุย แต่เขายังคงเฝ้ามองอยู่ไกลๆ รู้สึก ว่าแค่เห็นคุณมีความสุข เขาก็พอใจแล้ว เขายังมีหัวใจนะคะโทษนะคะ เขายังมีความหวังนะคะ ความหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งคุณและเขาจะได้พบเจอกันอีก เพราะฉะนั้นข้อความตรงนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของคุณและเขาชัดเจนเลยว่าอยู่ห่างไกลกัน และไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันหรือต่างคนต่างเงียบ กันไปนานแล้ว ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่า คือข้อความนี้อยากจะบอกว่าคุณคือพลังของการเติมเต็มและสมบูรณ์แบบที่สุด ตั้งแต่เขาเนี่ย เหมือนกับมีความรักมาเนาะ ยังไม่เคยเจอใครที่รู้สึกเติมเต็ม แล้วก็มีพลังของความสมดุลเนี่ย ในความรู้สึกของเขานะคะ ได้มากเท่านี้มาก่อน เขาอยากบอกกับคุณว่าเขาอยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณ ในใจของเขานะคะ ฝันถึงภาพชีวิตที่มั่นคงกับคุณ เป็นความรู้สึกที่อยากนะคะ สร้างสิ่งที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่ชั่วคราว เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากพาเข้าไปสู่ชีวิตแบบระยะยาวนะ บ้านความมั่นคง หรือครอบครัวที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยตัวของคุณเองนะคะ มันอาจจะเป็นคำถามถึงคุณด้วยนะ คุณมีคนใหม่ไปหรือยัง คุณมีตัวเลือกอื่นๆไปหรือยัง คุณมีช้อยส์นะคะ เข้ามาในชีวิตแล้วคุณเลือกไปหรือยัง ก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่า ณ ตอนนี้ตัวของคุณเองเนี่ยยังคงคิดถึงเขา อยู่หรือเปล่า ยังคงคิดถึงเขาไหม ยังคงรักเขาไหม ยังคงรู้สึกเหมือนกันกับเขาไหม ยังคงคิดถึงเขาไหมนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า energy เนี้ย เป็น energy ของความเศร้านะคะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงความเศร้า แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครด้วยในตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือการได้เจอกันนะ ระหว่างคุณกับเขา เขารู้สึกมันคือโชคชะตา มันเหมือนกับ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญนะคะ เหมือนกับว่าเขาอะรู้ตัวของเขาว่าการที่เขาจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่การที่เขาเปิดใจให้กับคุณหรือได้ตกหลุมรักคุณ หรือได้สูญอาจจะตรงเนี้ยอาจจะสามดาบนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้สูญเสียคุณไปแล้วก็ได้ แต่ความรู้สึกมันยังคงอยู่ เขารู้สึกว่า มันคือโชคชะตารัก มันคือโชคชะตาที่เขาไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะคะ เนี่ยเป็นความหวังเลยนะไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นความหวังเลยนะคะว่า ในอนาคตนะ ในอนาคตสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ หวังว่าจะได้กลับมา หวังว่าจะเป็นแสงสว่างให้กันและกัน หวังว่า ถ้ามันเป็นไปได้นะ หวังว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย อนาคตระหว่างคุณกับเขาจะได้กลับมาสดใส กลับมามีความสุข เหมือนกับที่ผ่านมานะ อันนี้น่าจะเป็นคนในอดีตนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแม่หมอสัมผัสได้ถึงความมั่นคงกับคุณมากๆเนาะ ใช่ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่ได้คุยกันนานแล้วด้วย มีคนในใจไหมคะ ที่หรือมีใครบางคนที่แบบ ทำให้คุณรู้สึก ผิดหวัง ไหมคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แม่หมออยากจะบอกว่าคนคนนี้ยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงเจ็บปวดมากๆเลย นะ คนที่คิดถึงคุณมากๆในตอนนี้นะคะ ขอดูต่อก็แล้วกันว่า ณ ตอนนี้เลยนะคะ เขามีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง เขามีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง ความคาดหวังในใจของเขานะคะ 2 ดาบ 8 ดาบ โอ้โห The Empress แล้วก็ The World นะคะ แล้วก็ The Lover สิ่งที่เขาคาดหวังอะ เหมือนเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ จริงๆ แต่ถ้าสิ่งที่เขาคาดหวังนั้น มันทำให้เขามีความสุข มันเหมือนกับเรื่องราวของคุณอะ มันอยู่ในจินตนาการของเขาเสมอ เขาไม่สามารถวางมันลงได้เลย คนคนนี้อะ น่าจะเป็นคนที่ คือจบความสัมพันธ์นะคะ หรือเลิกลากับคุณไปแล้วแหละ จริง แม่หมอไม่รู้ว่าในตอนนี้ในใจของคุณมีเขาหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้แล้ว energy ตรงนะคะ คุณอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้ หรือคุณอาจจะยังมี เขาอยู่ก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบคุณคาดไม่ถึงก็ได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่จริงๆหรอคุณอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้แต่เผอิญว่าคลิปนี้ อาจจะดึงดูดให้คุณได้เข้ามาฟังเสียงหัวใจของเขาคนที่เคยเป็นคนที่รักคุณนะคะหรือคุณรักเขามากๆในอดีตแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาแยกออกจากกันเพราะว่าแม่หมอเห็นในเรื่องของความซับซ้อนในใจของเขาเช่นการไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะคะหรือการเก็บ อะไรบางอย่างไว้ไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกมาให้คุณได้รับรู้ถึงความจริงในใจของเขาแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย นะคะแยกออกจากกันหรืออาจจะเป็นความไม่มั่นใจในตัวของคุณนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณเนี่ย2ดาบแล้วก็8ดาบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยอะแต่สิ่งที่เขาคาดหวังคือการได้กลับมารักกัน นะคะการได้กลับมารักกันการได้กลับมาอยู่ในโลกของคุณการได้เห็น ตัวตนของคุณอย่างใกล้ชิดสัมผัสได้ถึงความสวยงามนะคะกลิ่นกายของคุณหรือความน่ารักความอ่อนโยนความสมบูรณ์แบบในตัวของคุณเนี่ยมันดูเพอร์เฟกต์มากๆเลยนะสิ่งที่เขาคาดหวังนะคะ จะได้กลับมาแบบ นะ The Lover นะรักกันแล้วก็ ลึกซึ้งอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับว่าเขาจะทำให้ดีกว่านะเขาจะทำให้ดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าไพ่3ใบนี้ขึ้นมาแล้วในอดีตของเขาเนี่ยเขาทำกับคุณหรือแบบว่า ให้เกียรติคุณหรือแบบว่าเผยความในใจออกมาจริงๆเนี่ยมันคงจะไม่มีเวลาแบบช่วงเวลาที่เขาต้องมาคิดถึงคุณเนี่ยอย่างทุกข์ทรมานใจ แต่ถ้า มันเป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ย ถ้าคุณกับเขาได้กลับมารักกันอีกสิ่งที่เขาคาดหวังมากกว่านั้นก็คือเขาจะทำมันให้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะใครบางคนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ยกำลังรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็รู้สึกผิดในใจ รู้สึก สูญเสียคุณไปแล้วแล้วมันเจ็บปวดขนาดไหน เขาได้รับรู้ถึงพลังงานนั้นเนี่ย ในชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะได้อย่างแบบ สุดซึ้งเลยอะว่ามันเจ็บปวดจริงๆ เพราะฉะนั้นแม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณเองก็ได้มีเส้นทางใหม่ๆในชีวิตไปแล้วนะ แต่ของเขาอะยังจมปลักอยู่ที่เดิม ยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ แม่หมอก็ไม่รู้ว่า คุณน่ะได้เริ่มต้นใหม่ไปหรือยัง หรือคุณเองก็ยังคงเฝ้ารอคอยเขา หรือยังมีเขาอยู่ในใจนะคะ ยังไงก็เขียนเรื่องราวของคุณ หรือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณกับเขาคนนี้เนี่ยมาคุยกับแม่หมอนะคะเล่าให้แม่หมอฟังบ้างใต้คลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนี่ย นะแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้ว อย่าลืมนะคะ น้ำหอมแห่งการเยียวยา อาจจะส่งพลังงานนี้ไปถึงเขา ความหอมนี้นะคะ อาจจะ ไปแตะจมูกเขาก็ได้นะทำให้เขาแบบ คิดถึงคุณมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการส่งพลังงานเชื่อมถึงกันก็ได้ในความหอมนี้นะคะ อันนี้ก็คือ number one ค่ะ หอมมากนะคะ จนทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะระลึกถึงกลิ่นกายของคุณ ความหอมของคุณนะความสมบูรณ์แบบของคุณจนทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใคร เพราะว่าลึกๆแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังมีความคาดหวังที่จะนะคะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือความหวังในใจของเขาค่ะ